Start New Year Trip ของเรานะคะ เราจะเริ่มต้นไปที่ฟิลิปปินส์ก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปสิงคโปร์ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินแล้ว เตรียมตัวจะออกเดินทางได้ วันนี้เรามีเพื่อนร่วมทริปด้วย คนนี้ <laughs> ทำไมทำหน้าไม่สนุกเลย
<laughs> เอาสนุกก็ได้อะสนุกสนุกก็สนุก
ทำหน้าสนุกสนุกเลยดิ ตอนนี้เราก็ถึงสนามบินที่ฟิลิปปินส์แล้วนะคะ อยู่ terminal สามกำลังเดินออกไป
ฟิลิปปินส์หรือเดินเมือง
มันก็คล้ายอยู่นะแต่เดี๋ยว นี่สนามบินฟิลิปปินส์ terminal ที่สามนะคะ ตอนนี้เราก็มาหาข้าวกินก่อนนะคะร้านดังของที่นี่เพราะว่าคนมากินเยอะมาก คล้ายๆ feel เค เอฟ ซี บ้านเรา นี่ และนี่คือหน้าตาอาหารของที่เราสั่งนะคะ เป็นเซตแบบนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก เปโซ อ่าข้างในเป็นทาดา
ผักหาย
<laughs> ไม่มีอะไรอร่อยไหม อืม เป็นไงบ้างคะ อืมโอ้ตอนนี้เราก็อยู่บน Grab แล้วนะคะ เรียก Grab จาก airport ให้ไปส่งที่พักเรา แล้วก็หลังจากที่พักเราก็ว่าจะไปเที่ยวที่ Intramuros นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูระหว่างทางที่เราเดินทางไป ที่พักนะคะ ว่าบ้านเมืองของที่ เมืองมะนิลาเนี่ย เป็นยังไงนะคะ ทาดา อืม เมืองชายหาดที่พักบ้านเราเลยนะ แต่ว่า
อุ้ย
ถึงที่พักเราแล้วชื่อว่า Stay Malate นะคะ แล้วก็นี่ รอบๆ แต่ว่าเราพักแบบ เป็นโฮมสเตย์ราคาไม่แรง ห้องก็จะ เล็กๆ นี่นะคะ เป็นแบบห้องพัดลม นี่เดี๋ยวเรามาดูว่าเซเว่นที่ฟิลิปปินส์มีอะไรบ้างนะคะตาดา ว้าว มาม่าก็น่ารักจัง มีน้ำซื้อ iced coffee แต่ไม่อร่อยเปล่า รสชาติเป็นไงคะ
อืมหวานมัน <laughs>
<laughs> นี่ค่ะเรามาดูโบสถ์ กัน Church of Malate นะคะ จะอยู่แถว Manila Bay Walk ด้านในก็จะเป็น ประมาณ หลังจากออกจากโบสถ์มานะคะ ก็จะพาข้ามไปดู Manila Bay Walk เป็นจัตุรัสใจกลางของมะนิลาเบย์วอล์กตรงนี้ ก็มีเสื้อผ้ามือสองข้ามถนนมาตรงแถวมะนิลาเบย์วอล์กแล้วนะคะ ก็เดินหักขวามา มาที่มะนิลาเบย์บีชมันจะเป็นเหมือน feel ชายหาดคล้ายบางแสน อืม นี่นะคะมะนิลาเบย์บีชมะนิลาเบย์บีชมาเดินมาก็หลายกิโลอยู่ ก็จะมาเจอสวน Rizal Park นะคะ ก็จะมีอนุสาวรีย์ของจอร์จริซัลแบบนี้ ค่อนข้างจะร้อนเป็นจุดแลนด์มาร์คที่หลายๆคนเข้ามาเช็คอินกันนะคะ ก็เดี๋ยวเดินจาก Rizal Park นะคะ ไปที่ Intramuros ใช่ไหม
ใช่ครับ
อากาศค่อนข้าง
ร้อนครับ
เราเดินดูใน map แล้วกี่นาที
ยี่สิบนาทีครับ
<laughs> โอ้ยถ้าเดินเหมือนอากาศเหมือนอยู่ญี่ปุ่นก็คงจะดี นี่นะเดี๋ยวเราจะเดินไป เพราะว่าราคาเรียกรถม้าหรืออะไรตรงนี้ก็ค่อนข้างสูงอยู่ ก็เลยว่าจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ดูข้างนี่มีสตาร์บัคด้วย อ่า เดี๋ยวเราจะเข้าไปในแถวโซน Casa Manila กันนะคะ
Yes, ma'am, sir. Good afternoon.
นี่คาซามานิลาออกจาก Casa Manila มาก็จะเป็นโบสถ์ Church Augustine Augustine Church
Idadaan niya ako sa Skyway.
เป็น Mercadillo Mercadillo Market อ่า อันนี้เราเดินมาถึง The Manila Cathedral Cathedral หรือเป็นโบสถ์ของเมืองมะนิลานั่นเองใหญ่โตเดี๋ยวเข้าไปดูกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ป้อมอะไรนะ Fort อะไรนะ
เออซานติอาโกฟอ
ไหน มีค่าเข้าอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปโซนะคะนี่
คนละ
คนละ เจ็ดสิบห้า เปโซ ชื่อ Fort Santiago ก็เดี๋ยวพาเข้ามาดูข้างในนี่นะคะชาดานี่นะทางเข้า Welcome Fort Santiago พอเดินมาเรื่อยๆ ขึ้นมาด้านบนนะคะ ก็จะเห็นวิวเมืองฟิลิปปินส์ขึ้นมาดูอะไรคะ
ไม่รู้เหมือนกันดูอะไร
นั่นน่ะสิ
นั่งพักเถอะ
เสียตังค์เจ็ดสิบห้าเปโซมาก็ อืม <laughs> เราไปไชน่าทาวน์นะคะ ด้วย
ตุ๊กตุ๊กแหละ
รถตุ๊กๆของที่นี่
แต่แบบ
ขอพามาทางไหนเอ่ย
เอามาทางลัดเนี่ยลัดไปชุมชน
อุ้ย น่ากลัวมาก โอ้ นี่คือเส้นทางไปไชน่าทาวน์จริงๆใช่ไหม อ๋อ โอเค
เป็นทางลัด
<laughs> Welcome Manila Chinatown Binondo โอ้โห เดินหลงไปไกลมาก มันอาจจะเป็นช่วงคริสต์มาสด้วยอ่ะ ร้านปิดแทบจะหมดเลย อืม
เอามาละปังปังอยากลองมารถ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 
อืมเมนูที่เราสั่งไปนะคะ มาหมี่บีฟบะหมี่ เดินเล่นอยู่แถวไชน่าทาวน์ นี่มาเจอร้าน The Next Level of Thai Tea ซึ่งเมนูก็เป็นชาเย็น ชาเขียวเย็น โกปิชาเย็นต่างๆ
มันมีอันนึงนะเนี่ยอะไรเนี่ย lemon tea เนี่ย
ก็เลย
เอหกอ่ะ
ซื้อที่ชาเย็น อ่า ชิม รสชาติเป็นไง
ถ้าชาเย็นนี่แหละ
โอเค
อร่อย
อ่า นี่คือย่านไชน่าทาวน์ จริงๆมันไม่ค่อยคึกคืนเท่าไหร่ หรือเพราะวันนี้เป็นช่วงคริสต์มาส ก็เลย ร้านปิดไปเยอะเลย หรือมันเป็นแบบนี้ นั่นน่ะสิ มัน อันนี้เป็นร้านเบเกอรี่ อ่า เราจะเข้าไปดูเบเกอรี่ นี่ไงบราวนี่ บราวนี่
เอามา
อ๋อหุ้ยขนมปังอะไรเอ่ย
อาซาโดหมู
อืมเรารู้แล้วมันคือหมู หมูแดง อ๋อรู้แล้วอาซาโดคือหมูแดง
เออ นี่เธอ นี่ซาลาเปาแป้ง
อืม อ่า ลองซื้อขนมปังมากิน ตอนแรกนึกว่าเป็นไส้ถั่วแดงแต่จริงๆแล้วมันคือไส้เผือก กัดเข้าไป คำแรกก็คือ ชาดา มีแต่แป้ง <laughs> เผือก รสชาติเป็นไงอะ
หวานหวาน
มันหวาน ตอนนี้ออกมาจากไชน่าทาวน์แล้วนะคะ เราจะไป Intramuros ไปดูไฟ คืนนี้หน่อยว่ามันจะสวยไหมเพราะมันเป็นวัน คริสต์มาสอีฟ ก็เลยมาลงที่อ่า Manila City Hall นั่งรถจี๊ปนี่มานะคะ ตรงนี้อยู่สถานีรถจี๊ปนี่ นี่บาย โอ้โหซีฟู้ดสุดเท่จริงๆที่ฟิลิปปินส์ก็ดูอินกับเทศกาลคริสต์มาสอยู่นะ เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ น่าจะเป็น Christmas Eve ก็คือทุกที่จะมีจัดไฟมีเปิดเพลง Happy New Year เต็มไปหมดเลย ไปที่ไหนก็จะเจอ อย่างตอนนี้ก็มีจัดต้นคริสต์มาสทุกที่เหมือนกันนะ เดี๋ยวดูเมื่อมาถึง Casa Manila ที่อยู่ในเมืองเก่า Intramuros ก็คือปิด ทุกอย่างไม่มีไฟอะไรเลย แต่เดินกลับทางลัด เป็นเหมือนทางบ้านชาวบ้านก็คือคลึกครื้นกว่าอีก แต่เหมือนเรามาบุกบ้านเขาเลยอะเดี๋ยวเราก็คงเดินกลับที่พักหารถต่อไปที่พักละ ไม่ไหว เดินเกิน สองหมื่นเก้าแล้ววันนี้ กลับที่พักด้วยมอไซค์สามล้อนะคะ ไม่ไหวเดิน